ดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า แอบส่องใจเขา แอบส่องใจเขา เขายังคิดถึงยังเป็นห่วงหรือว่ายังนึกถึงคุณอยู่หรือเปล่า เอาสำหรับคนที่แยกย้ายกันไป สำหรับคนที่ห่างหายกันไปหรือว่าเลิกกันไปนะคะ อืม มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้อ่ะสำหรับคนที่แยกย้ายนะ ไม่เอาคนที่ยังนั่งอยู่ข้างๆกันนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ หรือพิมพ์เพิ่มเพื่อนนะคะ ในแอปเขียวนะ topic ของเราคือ แอบส่องใจเขาค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรานะ เขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเราตอนนี้ ขอดูพลังงานของคุณก่อน Ten of Pentacles Six of Wands Nine of Pentacles คุณเคยเป็นครอบครัวหรือว่าเคยอยู่ร่วมกันมาแล้วหรือเปล่า อืม หรือว่าถ้ามองอีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ คุณกับเขาเคย เคยใช้เวลาร่วมกัน เคยอยู่ร่วมกันนะคะ เคยดีลกัน อ่า นะคะ บางคนบางคู่เนี่ยอาจจะเคยแต่งงานเป็นครอบครัวกันมาแล้วด้วยนะคะ คุณเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับการต้องใช้คำพูดนะ ที่ต้องใช้คำพูดในการได้เงินมา อาจจะเป็นเซลล์หรือขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ พลังงานที่เห็นธาตุดินนะ ธาตุดินคูณสองนะคะ และธาตุไฟค่ะ อุ้ยแม่จ๋า ขออนุญาตค่ะ ไพ่กระเด็นนะจ๊ะเมื่อกี้ ต่อไปขอดูพลังงานของเขาค่ะ Seven of Swords ค่ะ The Lover Ten of Swords เขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณและเขาอาจจะเป็นแบบเป็นแฟนเป็นคู่กันหรือว่าเป็นสามีภรรยากันนะคะ แต่เหมือนเขาแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ลับหลังคุณ หรือว่าดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ จนทำให้ตัวเองตัวเขาเองเนี่ยเครียดมีความกังวลนะคะ ในในในความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่าเขาจะดึงใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วคุณจับได้หรือเปล่านะคะ พลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุลมค่ะนะคะ ธาตุลมคูณคูณสามเลยนะคะอ่ะมาดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกอย่างไร คิดถึงคุณบ้างไหม หรือห่วงคุณบ้างหรือเปล่า หลังจากที่แยกแยกย้ายกันไป Nine of Swords คิดถึงค่ะ นอนไม่หลับ นะคะ มีความเป็นห่วง คิดถึงจริงๆ The Sun High Priestess ถ้าเขาไปอยู่กับคนใหม่บอกได้เลยว่าแอบคิดถึง แอบคิดถึงและพยายามที่จะแอบติดต่อคุณมาด้วยนะคะ Page of Cups อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ยังมีความหวังอยู่ นะคะ ยังหวัง มีความกังวล มีความเป็นห่วง มีความคิดถึง บอกได้เลยว่า เขายังเป็นห่วงคุณ ยังคิดถึงคุณนะคะ ยังยังนึกถึงเรื่องต่างๆ ที่เขาได้ทำร้ายกับทำร้ายคุณหรือว่าทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะนะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ย คือเขาก็ พยายามจะแอบติดต่อคุณหรือแอบส่องแอบมองหรือว่าเออแอบส่องโซเชียลคุณก็ได้นะคะนะความ ความสัมพันธ์เนี่ยโอ้โหเนี่ยต้องเจาะลึก เพราะว่าไพ่มันออกมาแบบคลุมเครือมากๆ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคนหนึงเป็นมีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าเออ มีมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็แยกย้ายกันไปหรือว่าคุณกับเขาเป็นความลับซึ่งกันและกัน คือเนี่ยมันต้องมองนะคะ ถ้าถ้าดูดวงส่วนตัวเงี้ยแม่หมอก็จะเจาะลึกเลยว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แต่นี่เป็นพลังงานโดยรวมเนาะถ้าเจาะลึกไปก็คงใช้เวลาเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงนะคะ คลิปไม่พอแน่ๆนะเอาล่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังกังวล ยังคิดถึงยังภาวะพะวงยังเป็นห่วงอยู่นะคะ เกี่ยวกับตัวคุณ เอาล่ะ ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะว่ารู้สึกยังไงนะ บางคนก็ยังว้าวุ่นอยู่ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ แล้วก็แต่ถ้าเขาไปมีคนใหม่แล้วปล่อยค่ะ ปล่อยนะคะ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปเอ่อ move on ซะ แล้วเริ่มต้นใหม่ หันมารักตัวเองค่ะ หันมาดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากพอ แล้ว กฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่า the wheel of fortune เนี่ยจะทำงานค่ะนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะ แม่หมอต้องขอลาไปก่อนก่อนจะลากันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและ เป็นค่าครูกับแม่หมอนะคะ และอย่าลืมค่ะ ฝาก repost ด้วยนะคะ เพื่อสร้างสะพานบุญให้กับตัวคุณเองนะคะ ให้คนที่มีพลังงานตรงกันกับเราได้มาเห็นคลิปนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ